สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สิบสอง กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบคัดเลือกนัดที่ หก เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า สเปนจะพบไซปรัส สวิตเซอร์แลนด์จะพบอันดอร่า โรมาเนียจะพบโคโซโว อิสราเอลจะพบกับเบลารุส สวีเดนจะพบออสเตรีย นอร์เวย์จะพบจอร์เจีย อิตาลีจะพบยูเครน มอลตาจะพบกับนอร์ทมาซิโดเนีย และเบลเยียมจะพบเอสโตเนียนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลยูโรชุด ยู ยี่สิบเอ็ด กันบ้างนะครับ ในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบคัดเลือก เวลา ยี่สิบนาฬิกาเบลารุสจะพบโปรตุเกส เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนอร์ทมาซิโดเนียจะพบกับเนเธอร์แลนด์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาลิทัวเนียจะพบกับเวลส์ ฟินแลนด์จะพบสวิตเซอร์แลนด์ อาร์เมเนียจะพบมอนเตเนโกร เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้ามอลตาจะพบฮังการี เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเอสโตเนียจะพบโปแลนด์ นอร์เวย์จะพบลัตเวีย ออสเตรียจะพบบอสเนีย มอลโดวาจะพบจอร์เจีย บัลแกเรียจะพบกับอิสราเอล เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตุรกีจะพบกับอิตาลี ยูเครนจะพบไอร์แลนด์เหนือ แอลเบเนียจะพบกับโรมาเนีย ไอซ์แลนด์จะพบกับเช็ก เวลาเที่ยงคืนอันดอร่าจะพบกับกรีซ หมู่เกาะแฟโรจะพบโครเอเชีย โคโซโวจะพบกับเยอรมนี เวลาตีหนึ่งเซอร์เบียจะพบกับอาเซอร์ไบจาน และเวลาตีหนึ่งครึ่งไอร์แลนด์จะพบกับซันมาริโน โปรแกรมฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบคัดเลือกนัดที่สาม เวลา สิบสี่นาฬิกาคีร์กิสถานจะพบกาตาร์ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะพบกับอินเดีย เวลา สิบหกนาฬิกาเยเมนจะพบกับกวม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีบังกลาเทศจะพบฟิลิปปินส์ เวลา สิบแปดนาฬิกาเกาหลีใต้จะพบเมียนมา เวลา สิบเก้านาฬิกาเวียดนามจะพบกับสิงคโปร์ ฮ่องกงจะพบอัฟกานิสถาน เติร์กเมนิสถานจะพบกับอินโดนีเซีย เวลา ยี่สิบนาฬิกาเลบานอนจะพบมองโกเลีย เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทยจะพบกับมาเลเซีย คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาอุซเบกิสถานจะพบกับอิหร่าน เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโอมานจะพบบรูไน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาติมอร์เลสเตจะพบมาเก๊า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีออสเตรเลียจะพบทาจิกิสถาน ญี่ปุ่นจะพบกับบาห์เรน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาซาอุดิอาระเบียจะพบกัมพูชา เวลาเที่ยงคืนอิรักจะพบคูเวต เวลาตีหนึ่งจอร์แดนจะพบซีเรีย และเวลาตีหนึ่งครึ่งปาเลสไตน์จะพบปากีสถานนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลแอฟริกาเนชั่นคัพกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบคัดเลือกนัดที่หก เวลาตีสองเคมารูนจะพบกับบุรุนดีนะครับ และเราไปดูโปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติกันบ้างนะครับในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสิงคโปร์จะพบไต้หวันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้าจีนจะพบซีเรียเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีญี่ปุ่นจะพบตุรกีเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาอียิปต์จะพบตุนิเซียคอสตาริกาจะพบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กานาจะพบไลบีเรียเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีซาอุดิอาระเบียจะพบเกาหลีใต้เวลาตีหนึ่งครึ่งโมร็อกโกจะพบบูกินาฟาโซ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าสกอตแลนด์จะพบอังกฤษเวลาตีสองไอวอรี่โคสต์จะพบมาลีเซเนกัลจะพบแอลจีเรีย และเยอรมนีจะพบฝรั่งเศสนะครับ และเราไปปิดท้ายที่โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับก็จะแข่งขันกันในเช้าวันพรุ่งนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่สองเวลาตีสามโบลิเวียจะพบกับอาร์เจนตินาเวลาตีสี่เอกวาดอร์จะพบกับอุรุกวัยเวลาตีห้าเวเนซุเอลาจะพบปารากวัยเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีชิลีจะพบโคลัมเบียและเวลา เก้าโมงเช้าเปรูจะพบกับบราซิลนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ